แลกไปแลกไป
มีเงินสิบบาท
เอาเงินเหรียญมาเหรียญหยอด
มีเหรียญสิบไหมล่ะ
อาหารไป
ผมเรียนหาเหรียญเดียว
บ่มี
เนี่ยยายไง
ไปเก็บได้อยู่
เหรียญสิบบาท
ทางยางหมู่บ้าน
เอาแก้วรอง
ตลาดไปไหนเหรียญสิบ
นะสอง
เออน่ะ
โอ้มีห้าบาทนี่ เอาก็มีหาบาท แต่ก็หลายหลาย
หยอดตรงไหน
เนี่ยหยอดรูเนี่ยแล้วก็เอาแก้วรอง
เอาเนื้อลองก่อน
แก้วก่อนเนาะ
แล้วก็บิดหยอด
อ่า
บิดเอา
ไปก่อนแล้วก็บิด
อ่า บิดบิดหมุนเลย
บิดนะ
ห้า
บิดอีก
บิดอีก หมุนหมุนไปหมุนเรื่อยๆ
หมุนหมุนหมุนเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆแข้งแก้วไหมรับ
ตะแคงแก้วเลยดิมันกระเด็นออกหมด
หมุนไปเรื่อยจะมันเต็มพ่อจะมันเต็มสีบาทผลมันสีเศร้าเองมัน
ห่านมันหยุดแล้ว
โอ้ยก็ได้น้อยแท้เบิดล่ะ
ไปแล้ว
เบิดละเขาให้ซ้ำนั่นล่ะ
อ่า
โอ้
เอ๊ะในหน่วยละบาทนะ
อ้าว
โหสิบบาท ไหนเดี๋ยวด้วย
หมุนหมุนหมุนขึ้นหมุน
ได้กี่ลูก
อืมเอาให้เม็ดโยนทีโยนทีละเม็ดโยนทีละเม็ดเอา
จะได้ลูกหมุนออกไข่ โอ้อาหาร น้ำเมียใครหนึ่งหมุนออกมาหัน
หนึ่ง
อ่ะ
สอง สาม
แค่ยังไป
อืม อืม
ห้า
ห้า
หก
แปดเก้า
โอ้อาปากงามๆเลยปะ
ปากกา สอง
ปลาค่า
เอาไม่ทายไหมครับปลาค่ะปลาปลางาม
บ้าค่ะ
เอามาใส่อยุเอามาใส่อยุเขียดเอาเกียบเกียบ
ฮะ
เอามาใส่อยู่พี่
สี่
บ่มีเงินเหรียญสิบสิบบาทไม่มีเหรียญ
ห้า เจ็ด
ห้าเหรียญสิบดิได้
แปด เก้าสาม
ไม่ได้กินเงินกูแล้วเนี่ยมึง
สามเจ็ดไปได้สาม
พอมันไหลแล้วหยุดก่อนด้วยนะ
โอ้ยมันก็บอก
หมุนไปเลย
เอามันก็บอกได้ โอ้เล็ดบันเล็กหน่อย
มันบ่ออก
ยังกัน
หมุนขึ้นหมุน
ไอ้บ้านแล้วกินในหมาไอ้ปลา หมาอีก
อ๋อนี่เจ็ดสิบ
ใครออก อันเดน้ำน้อยๆนะ เอามันจะบาทมันจะเม็ด
หมดแล้ว
คนกี่ลูก
บริจาคบาทครับ
แม่นมันหมุนมาถือบ่
ใช้เงินน่ะ
ป้อนลงไปแล้ว เดี๋ยวหยอดไหม
เป็นบาทบริจาคบาทคนเดียว
ใส่มือหน่อย
แล้วก็ไปครับ
ก็ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งหมุนเนี่ยไอหมุนแล้วพอมันไหลก็อย่าไปหมุนมันเลย
บ่ได้ค่ะ
หมดแล้วได้เยอะเลย
ไม่จำนั่นน่ะ
อืม
ไหน
เอาไม้ด้วย
ต้องหมุนแรง
เออนะยี่สิบ
พอมันไหลแล้วหยุด
มันกระมูลแห้งอยู่ว่าหัน
หมุน
ว่า
บ่ได้จักเม็ด
รวดเดียวเลยหมุนรวดเดียว
มันมัน
สงสัยมันให้
ซื้อมายี่สิบบาทแล้ว
เออสงสัยมันตืมให้จ้ะเรียนทิพย์อยู่แต่มันเอาเท่าหยอดไปมาหันบ่ได้ดิมันบอก
ปากครับ
เอาไม่เดียวเอาไม่ดิ
มีแต่สีที่สวยกันเลย
เอาไม่ไม่ดิ
ไม่ไม่นั่น
บาทเดียวเดียวหนึ่งก็
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เราไม่พูดตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าหมุนแห้งดิ
มันคือบนลงมาเฮ้ย
ทุบตู้เลย
ค่อยๆหมุน
ไม่ใช่นั่นน่ะ
อีก
นี่แหละ
เบิดแล้ว
ไหนสำนันรับรอง
ต้องเขย่ามัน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 แน่นไง
ว่าเมื่อกี้นี่มันว่าเมื่อกี้นี่มันได้แมนแมนได้มันมันมันได้เพิ่มตัวนี้มันได้เพิ่มตัวเมื่อกี้นี่
โอ้ยมันหันไปเครื่องแก้ว
อืมฝาครับสวยงาม
เอากระเพาะ
ว่ามัน
ที่ที่บาทเนาะ
เหรียญยี่สิบบาทมันก็ได้เพิ่ม
เออ
มันก็บ่มีผู้อยากให้แล้วมันหายหก
โอ้เต็มโจกก็อยู่ได้เนาะ
มันได้ซ้ำบางหันไทยอยู่สี่บาทเนาะ
ปลากับปลา เออปลากับปลาเจ้าของดิ
ควรมันกินทีละสองเม็ดสามเม็ด
โบราณ
ไม่ยังนะ
เนาะ
ขึ้นรถไปนะอุ้มกันก่อน ไป
คุณกาขึ้น